องงวดเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาก่อนอื่นเลยนะครับ
เบิ่นคัก
ก่อนอื่นเลยก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ามันเบิ้ลนะครับ เป็นเลขสูตร สามสิบหก หางนะครับผม สามสิบหก หางมันหลายหางนะครับ เอฟ ซี อันนี้ดูให้พ่อแม่พี่น้องดูเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับเผื่อใครมีสูตรแม่นๆ ก็สามารถมาประกบได้นะครับ คือทางช่องก็ มี เอฟ ซี ขอมานะครับ ตอนแรกขอว่าขอโอกาส สาม ครั้งเนาะ นะครับอันนี้
อืม
สอง ครั้งไปแล้วคือเบิ้ลทั้ง สอง ครั้งเลย หกหกเนี่ยนะครับ
อืม
เออดูครั้งที่ สาม จะเบิ้ลไหมครับ รอบนี้ก็ มาเหมือนเดิมนะครับ มันจะหลายหางนะครับ เอฟ ซี หรือว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบเนี่ย ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะถือว่าถ้าเกิดใครชอบก็ดูต่อยอดนะครับ ดูเพื่อต่อยอดนะครับ เพราะว่าเลขท้าย
มันหลุดเออมันหลุดคือมันเบิ่นอ่ะมันหลุดอ่ะ
ใช่ เลขท้ายอ่ะมันจะเหมือนกันหมดนะครับ เลขหลักหน่วยกับหลักสิบจะเหมือนกันหมด เปลี่ยนแค่หลักร้อยแค่ตัวเดียวแค่นั้นนะครับ
ค่ะ
อืม ก็เป็นสูตร สามสิบหก หางนะครับ ตรงโต๊ดนะครับผม ลอง ลองดูอีกสักงวดหนึ่งเนาะลองฟังอีกสักงวดหนึ่ง
เอฟซี ขออยู่ว่าอัน แก้มืออีกจักงวดเพราะว่า
ครับ
มันหลุดเนาะคันเป็นเลขเบิ้ลน่ะ
ครับ แต่ถ้าซื้อหกสองนะมันมีนะฮะหกสองนะมันมี
มันมีอยู่แล้วใช่ไหม
มีครับ
ถ้าสูตรสองตัวน่ะมีอยู่แล้ว
มีมันมีอยู่แล้วใน สามสิบหกหางนะมันมีอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ
อืม ค่ะ
เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
อืมสำหรับคนที่ชอบเนาะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็อย่างที่ผมว่าแหละครับ ดูเพื่อความบันเทิงเพราะว่าเลขมันหลายหาง บางท่านอาจจะคอมเมนต์ว่า อุ้ยเลขทำไมหลายหางจังเลย อันนี้ผมก็แบ่งปันสูตรให้
มันเป็นสูตร มันเป็นสูตรคำนวณ
ใช่ครับ ก็สามารถแคปเก็บไว้ดูเลย ไว้ดูไว้ดูตลอดชีพเลยแหละครับผม อ่า ไว้ดูตลอดชีพเลยนะครับ อันนี้ผมก็มาแบ่งปันนะครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มีโชคมีลาภนะครับผม
โอปอไปได้สูตรมาจังไดก็ค่ะ
อืม ก็คุณพ่อคุณพ่อเพชรบูรณ์เนาะยังไม่ได้ติดต่อกันเลยนะครับผม เพราะว่าผมก็ยากอยู่เนาะคุณพ่อเพชรบูรณ์ท่านก็บอกว่าอย่าแบ่งปันสูตรนะครับ สูตรก็ ถ้าเบิ้ลเนี่ยคือหลุดท่านก็บอกว่าอยู่นะถ้าเบิ้ลเนี่ยถ้ามีเลขติดกันนะสามตัวนะถ้าซ้ำกันเนี่ยคือหลุดเลย
อืม
นะครับ อืมเสียดายอยู่นะครับเนาะ
เบิ่นเบิ่นเป็นหลุด
ถ้าเกิดถ้าเกิดจะเอาสูตรเบิ้ล ด้วยมันก็จะเยอะนะครับ เอานี่แหละสามสิบหกหางนี่แหละครับครับ
โอ้สูตรเบิ่นก็มี มันก็ว่าจากว่างวดใดสิมาเบิ่นเนาะ
ใช่เราก็ไม่รู้แต่มันเบิ้ลมาสองงวดแล้ว
เออจังว่า
รอบนี้มันลุ้นกัน
ขอโอกาสจักรอบก็สาม
ครับ แต่ว่าที่สำคัญน่ะที่จะให้ดีๆนะใครมีหลักร้อยแม่นๆนะลองมาจับในสูตรดูนะครับ
อืม
สูตรของคุณพ่อดูนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมก็เป็นสื่อกลางในการจะ พูดแทนคุณพ่อเนาะเพราะว่าเราก็อยู่ไกลกันก็ไม่สามารถที่จะ
เพิ่นโอปอก็ไปเรียนนำเพิ่นมาอั่นบ่
มา นี่ได้ ครับมาเรียนกับท่านได้สูตรมาตั้งแต่ศูนย์ยันเก้าแล้วครับผมได้มา แต่ว่าตัวเลขอ่ะมีคนโทรมาถามผมเยอะเนาะ
จะเอาทุกตัวก็ไม่ไหวเนาะเราก็ทำงานเนาะ
ใช่ ใช่ มีคนถามมาถามผมเยอะนะครับ
อืม
ถามว่า
เขาขอทุกตัวเลยมันส่งให้ไม่ไหว
ใช่ คือ
ให้ดูทางช่องเอาเนาะ
ใช่อันเดียวนี่แหละคือแคปหน้าจอไว้เลยเปลี่ยนแค่หลักร้อยนะครับย้ำนะครับ
เออ ค่ะ
บางที อ่าคนแก่เนาะคนแก่เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งแปะให้ดูท้ายคลิปดีกว่า
แปะนานๆ จ้า
อืม เพราะว่ามันมันตัวเลขมันเยอะนะครับตัวเลขมันเยอะแล้วมันบางทีเราขึ้นกล้องอย่างเงี้ยมันมันดูไม่ทั่วถึง
อืม
นะครับเนาะก็มีขอกันมาเยอะนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับแนวทางเลขสามสิบสองหางนะครับสามสิบสองหาง ตรงโต๊ดนะครับผม ก็เผื่อเข้าเนาะอืม แต่รอบนี้หลักร้อยมาหนึ่ง
ให้เลือกเอาอย่างนี้เนาะ
ใช่หลัก
เอฟ ซีก็เลือกเอาก็ได้ถ้าว่ามันเยอะค่ะเพราะว่าสูตรมันหลาย
ใช่ หลักร้อยมาหนึ่งเนาะเบิกทรัพย์งวดนี้หลักร้อยมาหนึ่งใช่ไหม
ให้ให้วิ่งหนึ่งอ่ะเบิกทรัพย์วิ่งหนึ่งอ่ะอืม
อ่า ครับ ก
เพราะว่าปู่กำลังสร้างพญานาคให้ปู่จะแม่นนะคะ
็ ใช่ใช่ใช่
กับว่าแน่ถามว่าในล็อกสามตัวว่า เอฟ ซี ขอมาว่าให้โอปอว่างอีกแน่
ครับ
ที่พลาดคือพลาดไปมันเบิ้ลเนาะ
ครับ
แต่ถ้าโอปอใส่ใส่เลขหกเมื่อกี้น่ะหกหกสองเข้าตรงๆเลยเด้อ
ใช่ถ้าเกิดใส่เบิ้ลเข้าไป
นี่ไงมันมีอยู่เนี่ย
มีมีหนึ่งหกสองอยู่
มีค่ะนี่ไงเดี๋ยวให้โอปอชี้ให้ดู
ครับ
แต่ที่ที่เราวางนะมันไม่ใช่ นี่นี่ไงหกสองนะชี้ให้ดูหน่อย
ใช่ มันอยู่ที่เราวางนะครับ
ถ้าเอาเลขหกใส่มันจะเป็นสามตัวเลยนะหกหกสอง
เดี๋ยวเนาะ นะนี่ หกสอง ถ้าเกิดมันมีหกก็เนี่ย หลักร้อยหลักร้อยของใครมีหกเหมือนเหมือนรอบเมื่อกี้เนาะอันนี้ไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะอันอันอันนี้ผมจะมานำเสนอให้ดูนะครับนี่นะครับอันนี้หนึ่งหกสองงวดนี้ผมวิ่งหนึ่งหลักร้อยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วิ่งหนึ่งหลักร้อยก็มีคุณพ่อคุณแม่สายบุญนะครับบอกว่าหนึ่งหลักร้อยอันนี้ผมไม่รู้หรอกนะว่าหลักร้อยจะมาหนึ่งหรือเปล่าอันนี้เขาบอกมาผมก็มาตามนะครับเอาที่เยอะที่สุดที่ผมเคยทำนะครับผมนี่นะครับเสียดายมันมัน
จ้าสี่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 สามตัวนะคะ
อ่าหลักหน่วยกับหลักสิบ มันจะใช้ได้ตลอดนะครับใช้ได้ตลอดเลยมันจะมีอยู่ตลอดนะครับนี่นะฮะ
หนึ่งเก้าแปด เก้าสามศูนย์สี่
นี่นะครับหกสอง นะครับงวดเมื่อกี้มันเบิ้ลเนาะมันออกหกหกสองมันก็เลยหลุดนะครับนี่นะครับงวดนี้นะครับหรือ เอฟ ซี ไม่ต้องตามผมก็ได้ใครมีหลักร้อยเนี่ยอาจจะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอย่างเงี้ยมาใส่หลักร้อยแทนของผมก็ได้
ยังไม่ต้องผีแม่พังผีว่าเห็นอ่ะเอียงมานิดนึง
นะครับ อืม อ่ะ
อ่ะ
อย่าเพิ่งว่าผมพูดมากเด้อเพราะว่าต้องอธิบายให้เอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานิ่งๆยับเออ
ซี ได้ฟัง
นิ่งๆนะ บางคนเพิ่นเบิ่งบ่ชัด
ครับต้อนรับ
เดี๋ยวจับจับนิ่งๆ
เบิ้ลเลยอ่ะ
นิ่งๆใจเย็นๆ แป๊บนึง เดี๋ยวซูมกัน
เพจไม่ต้องก็ได้เบิกทรัพย์
งวดที่แล้วน่ะก็คือ <coughs> ถ้าเอาหกใส่จะเป็นหกหกสองพอดีเป๊ะ
ใช่ ครับ
เมื่อกี้เราเอาห้าใส่
ครับผม
คือสำคัญอยู่หลักร้อยเท่านั้นเนาะค่ะ เจนุชเปิดแน่มันบ่เห็นหง เปิดเลย เปิดเลยค่ะ เปิดสุดเลยค่ะ เออ บาทนี้แจ้งนะ คือมันสำคัญที่หลักร้อย ใครที่ขอสูตรคือสองตัวนี้มันอยู่ตัวอยู่แล้วสามสิบหกหางให้ไปหาแค่หลักร้อยนะคะ
ครับ
เอฟ ซี
หรือว่าใครจะชอบสองตัวก็เอาสองตัวนี่แหละครับ
เอียงมาทางนี้เนี่ยบัดนี้หนึ่งอ่าอ่ามันหลายมุมกล้องนะ
อ่า
แค่หาแค่หลักร้อยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ
ครับ
คือสำคัญอยู่ที่หลักร้อย เมื่อกี้ถ้าเราจับหกน่ะก็คือได้เนาะค่ะเนาะ ได้สามตัวด้วยนะคะ มันก็ไม่หลุดนะโอปอมันหนึ่งหกสองถ้าเราเอาหนึ่งออกนะ เราจับ
เราไม่รู้นี่แหละครับหลักร้อยมันจะมายังไงเนี่ยแหละครับ
เออ ถ้าเราเอาหกใส่มันจะเป็นหกหกสองมันจะอยู่เป๊ะพอดีค่ะ
ใช่ ครับ เพราะเพราะเราไม่รู้เนาะว่าหลักร้อยมันจะมาตัวไหนนะครับ
แมน
แต่ถ้าใครมีหลักร้อยที่แม่นๆก็สามารถจับในสูตรได้นะครับเนาะใครถูกยังไงทักมาบอกผมหน่อยเด้อ
เอียงว่าพี่บัดนี้ ใช่
จะได้ ความรู้นะครับ
เอาลงได้ค่ะทีนี้
ครับบางทีผมก็ไม่ได้เก่งมาจากไหนหรอกผมก็เรียนรู้จากเขามานะครับก็อยากจะ ให้เออให้
การคำนวณคำนวณสูตรค่ะ
อาจารย์ ครับอยากให้อาจารย์
เขาสอนมาอีกทีนึง
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี มันก็เป็นสูตรคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดก็ ใช้วิจารณญาณบางคนเขาเอาไปดูเทียบเลขของเขาว่ามีในล็อกไหม มันเป็นล็อกเลข เลขในสูตรในล็อกถ้าเราได้เลขมาสามตัวเราก็มาดูว่ามันตรงล็อกไหม เขาสิเบิ่งจังสี่ล่ะค่ะส่วนมาก คือจังงวดนี้เขาก็ว่าเอาเอาสูตรของโอปอขึ้นมาเบิ่งอีกแน่ คือเขาได้เลขมามันสิส้นกันบ่ ถ้าส้นกันเขาก็สิซื้อเขาว่าจังซี่
อ่า
ค่ะ อันนี้ก็ถ้าถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนหลักร้อย
เป็นแนวทางนะครับ แต่ถ้าใครมีหลักร้อยแม่นๆก็สามารถทักหาผมได้เด้อทักหาผมได้ครับ เราก็ไม่รู้ผมผมก็ไม่รู้เนาะอ่า
มาแบ่งปันได้เห็นบ่ค่ะ แบ่งปันโอปอได้เนาะหลักร้อยเนาะ
ครับ ใช่ครับ แต่งวดนี้หลักร้อยของผมมาหนึ่งนะครับหรือพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านอาจจะมีหลักร้อยมาสองหลักร้อยมาสามก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านนะครับลองจับใส่ดู
ค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคล
ลองดูว่ามันจะเข้าไหมนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าก็ตามสูตรเนาะตามสูตรที่ท่านให้มานะครับสถิติเก่า แต่สองรอบมานี่รู้สึกว่าเบิ้ลทั้งสองรอบเลยนะครับรอบนี้ผมกันเบิ้ลให้เลยนะครับนี่ผมมีหนึ่งหนึ่งเก้ามาด้วย
นี่บ่
อ่าใช่
เลขเบิ้ลติ
ใช่ ถ้าหนึ่งหนึ่งเก้ามานี่ก็คือถูก
อ้าวมาจังได
<laughs> ผมมีเบิ้ลมาด้วยนะรอบก่อนผมไม่มีถ้าเกิดวิ่งหกก็มีหกหกเก้านะ
เออเป็นจังไดรอบที่แล้วบ่มีเบิ่นติ
ไม่มีเบิ้ลก็รอบนี้ขอเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าเอ้ย
อืม ตัวโตนหยังก็ตัวเลขเบิ้ลติ
ใช่
ปกติโอปอว่าถ้าเบิ้ลได้จะหลุดเนาะ
ใช่
แต่พูดถึงถ้าเราทำเบิ้ลมันก็ไม่หลุดนะ
อืม
คือจังอันได้หันมาตรงๆเลยค่ะ หันหันเลขมาตรงๆมือบางเลข ข้างนี้บางหมดเลยอ่ะ คือมันมีหกสองอยู่แล้วสองตัวน่ะข้างเฮาเอาหกใส่บางหันเนาะเฮาเฮ็ดเบิ้ลก็ได้เด้
ครับ
หกหกสองจังซี่นะถ้ามันมาตกใส่เลขหก อันนี้คือจับไม่เนาะค่ะคือหาหลักร้อยเป็นเลขหนึ่ง
ครับ
ใครที่มีหลักร้อยแม่นๆก็โทรเข้ามาเด้อ จากสี แม่นบ่แม่นคือการหลักร้อยนี่เบิกทรัพย์มักซื้อได้นี่มักเลขหนึ่งมักวิ่งหนึ่งอะนะเลยให้ไปจับใส่หลักร้อย
ครับ
ค่ะถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะใครชอบก็ตามได้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
ก็มันเป็นสูตรสามตัวนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นสูตรสามตัวเนาะต้องให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คืออันนี้ก็เป็นสูตรมันจะเยอะนะครับมันจะเยอะเนาะบางท่านอาจจะว่าอุ้ยทุนน้อยมันเยอะแต่ดูเพื่อ ไอ้นี่ครับเป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางเผื่อท่านมีสูตร ที่สามารถมาจับชุดนี้ได้นะครับแต่หลักหน่วยกับหลักสิบคือ มันยังตัวเดิมตลอดนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ขอมานะครับขอให้ทำคลิปนี้หน่อยวันนี้ก็ทำให้แล้วนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ